สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว วันนี้จะมารีวิวเกมเทพให้ทุกคนดู แล้วนี่อะไรเนี่ยรีวิวแอลอะไร ไม่ดีกว่า ผมก็เป็นจุดประกายผมลองเล่นมาแล้วสักนิดหน่อย โอ้ยก็ขายไม่ค่อยจะดี จะเป็นจดหมายที่ไม่ดี ลบไป ย่า ทดลองเล่นมานิดหน่อยแล้ว ผมก็รู้ว่ามันต้องพัฒนาตรงไหนมั่ง หินโปรโตไทป์ศิลาพราง ถ้าคำไหนผมอ่านผิดช่วยคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจะพาคุณไป ดูการ ต่อสู้ รับชมการต่อสู้ได้เลย ตัวอะไรเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีในด่านถ้างั้นเราไปดูกันเลย โอเคกลับมาแล้วเมื่อกี้ต้องไปจัดการอะไรนิดหน่อย
ก็เมื่อกี้ขอ จริงๆแล้วพี่ก็อยู่นะคะ โดนพ่อใช้เมื่อกี้
เกือบโดนแบนแล้วมั้ยล่ะแบนอีพิสเตอร์ <laughs> เราอัดอยู่ข้างๆกัน โอ้ย
ดูชุดขาวร้องสิโห
น้องด่าพี่หรือเปล่า
หนูบอกว่าดูชุดขาว
โอเค โอเค น้องดูพี่สิเจอตัวอะไรก็ไม่รู้
ตัวนี้อีกแล้ว
จูมาจอมทำไร
ตัวนี้อีกแล้ว
มันสายย่อนะ มาดูตัวสายย่อนะครับ
หนูได้สร้อยคอกันมา
ก็ดี
หนูได้ผ่านหมดแล้วนะแต่ว่า ถ้ามีตัวล้างบางเยอะแต่ถ้าใครมีน้อยก็ต่อสู้ไปจนกว่า จะ เนาะ
ยาก
ตอนนี้ก็จะต่อสู้อะไรก็ไม่รู้
เวลาต่อสู้ผมเงียบเงียบนิดหน่อยนะครับโทษทีนะครับถ้าเงียบเกินไป
เพราะว่าเราจะ ไม่ค่อยได้พูดอะไรกัน
ใช่เวลาเล่นไม่ค่อยได้พูดอะไรกันเยอะนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เออหือรู้เรื่องครับสามารถตอนทำร้ายได้ตายเลยเพราะกระเพาะอาหารเขาเองเอาไม่ใช่
ก็ตอนนี้ก็อยากรู้ว่าทำไมนะ ต้องรอนานจนกว่าเราจะทำวิดีโออ่ะ
ใช่ ผมจะสู้ไปเรื่อยๆสู้
แต่เพิ่งมาทำมาพอคิดได้ว่า
สู้ ใช่
เห็นพี่ชายหลุดอาทิตย์มาก็เลย อยากทำวิดีโอแล้วล่ะ
น้องพี่ได้สิทธิพิเศษแล้วเยี่ยม
ก็
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยน้องเลย
ตอนนี้กำลังให้เลเวล 30นะ คุณครูดิ
ตอนนี้น้องได้เวลเท่าไหร่แล้ว
32เอง
แต่พี่เพิ่งได้เวล50เองน้องเอ๋ย เราจะมาคุ้มกันประตูมิติ
กันนะ ตอนนี้พี่แจมหนูเพิ่ง เล่นด่านคุ้มกันตัวมิติเสร็จเมื่อสักครู่เอง
ไม่นะมันเข้าประตูมิติไปแล้ว
มีอะไรมา
อย่า
โอ้โหค่ะของเรา ที่คอยที่ คอยตั้งใจ ดูดิเป็นจุดประกายตรงเนี้ยเนี่ยเป็นจุดประกายตรงนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่จุดประกาย
ตอนนี้ขอไปคุยกับพี่ชายก่อนนะคะ
อย่า อะไรล่ะน้อง
พี่แจมถ้าจะบอกว่าจุดประกายอยู่ตรงไหนพี่แจมออกมาแล้วพี่แจมก็ทำแบบนี้ เดินมาแล้วก็แบบนี้
แล้ว
พี่แจมบอกหรือยัง
อย่าอ้ามบอกไปแล้ว
ก็เมื่อกี้ปรึกษาพี่ชายไปนิดหน่อยนะ
ไม่นิดหน่อยแล้วน้องเอ๋ย
ก็จะไปคุย แต่ว่ามีแต่คนถามแบบนี้มา
ผมไม่ค่อยแน่นกับเพื่อนเท่าไหร่
อันนี้มันมีแค่ สี่เหลี่ยม2แล้วก็สี่เหลี่ยมเนาะ แต่
ใครว่าผมคือเก่งให้โหลงคลิปนี้ได้เลยใช่ไหมน้อง
ทีนี้มันมีสี่เหลี่ยม23นี้ สี่เหลี่ยม24นี้ สี่เหลี่ยม25นี้ สี่เหลี่ยม26 สี่เหลี่ยม27สี่เหลี่ยม28สี่เหลี่ยม29สี่เหลี่ยม30นี้สี่เหลี่ยม31
วิ่งหนีอ้าปะโถ โอ้ไม่
23 24 25 26 27
นิดเดียวแท้ๆเลยใช่ไหม ใช่ไหม
25
เยี่ยมเพราะมันจุดปักไรแล้วเห็นไหม
มีใครตอบมาหรือเปล่า
ไม่มีหรอก
ไม่น่าจะมีเหมือนที่
ตอนบทที่8เพื่อรับการพัฒนาอุปกรณ์ ก็ดี
ตอนนี้ก็จะไปเติมปล้น
21กับ 15
ก็ไม่รู้ว่าปล้นยังไง <laughs> ซึ่งชื่อบอกว่าปล้น
ป้นอะไร
ไม่ได้ปล้น นั่นสิทำไมถึงบอกว่าปล้นเนาะ
ก็งานปล้นไงล่ะ <laughs> มันหาตรงไหนเว้ย ฉันจะมาหาฮาเดส นี่คือฮาเดส
ไม่มีใครมาด้วยเลยเดินไปด้วย
แล้วต่อไปก็คุยกับอลิส อลิสถ้าใครคิดว่าอลิส สวยงดงามช่วยโพสต์ลงด้วยนะครับผม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็กดถูกใจให้หน่อยนะคะ ตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ ให้ไลค์นะครับโปรขอลาไปก่อนนะครับ ดีหวัดดีเจ้าหมาน้อย
ลืมบอกว่า